ว่าเราพูดในหัวข้อตามของแท้แล้วเขาบอกว่าได้มาจากอะไร
หรือว่า เป็นหน้ากระดาน
เออ เฮล อะไรวะนะ
มันหนัก หนักสิ
พอกูยกกล้องปุ๊บเงียบเลย พอกูยกกล้องขึ้นมาถ่ายปุ๊บเงียบเลยที่ตอนไม่ยกก็พูด
มันดิจิตอลฟุตลองฟุตฟิตไง
ได้กินปีไหนส้มตำอ่ะ
ที่ใกล้ๆอ่ะมีนะ อยู่ข้างเนี่ย
ใกล้ๆอยู่ตรงนู้น
ตรงนู้นคือลงมาปุ๊บอะใส่ได้เลย
เออ
ไม่ได้
นี่ตรงนี้ก็มีเห็นไหม
ยังไม่ใช่
นี่ตรงนี้ก็มี
ต้องไปที่ร้านโปรดของเพื่อนเรา
เยอะบ่
ก็เริ่มเยอะละ
น้ำบอกเร็ว
ออกมาแล้วไปได้แล้วส้มตำกูเซ็งหมดแล้ว เราจะไปกินส้มตำกันนะคะเราจะวอล์กไป ทุกคนเริ่มไกลละ ตรงไหนคือ CJ เดินมา10 โลแล้ว
ปูปลาร้านี่หมายถึงใส่ปลาร้าหรือ
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้า
ไม่เอาไม่กินปลาร้า ขอนึกตั้งนานอยากกินส้มตำแต่ว่า
มันก็คือคำว่าแต่ว่านั่นแหละแต่ไปเติมข้างหลัง
ก็มาอยู่ข้างหลังใช่ เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
ให้พูดก่อนแพ้ ลองตำไป
หมูย่างมาแล้ว เมนูสุดท้าย อะไรนะยำมาม่า หมูสับ
จริงจังมาก
บ๊ายบายนะน้ำขิง บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย แววแววแวว
Reinforcement การเสริมแรงต่อเนื่องค่ะ
เอริกและดีแลนยังคงแสดงสัญญาณ
มันคือการเรียนรู้พฤติกรรมใหม่ๆนะคะ จากการสังเกตและการลอกเลียนแบบทฤษฎีนี้คือการเก็บรักษา ทุกคนรู้ไหมคะว่าการเก็บรักษา
จันเบรก10 นาที เหลือลูกสุดท้ายพอดีเลยทุกคน มะม่วง คุณจะกินอะไร
ไปติดตามนะคะ ผมจะกินโอวัลตินค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ
ทุกคนได้มะม่วงมาแล้ว หน้าฉ่ำมาก มาที่ศูนย์อาหารคอสโมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีคุยงานต่อ
กูกล้าใส่แล้ว มึงคือเพื่อนกดนี่เนี่ยมีความคิดยังไงบ้างคะว่า เราเนี่ยจะแบบหลบจากเรื่องแบบนี้ยังไง ใช่ มันเขียนยังไงให้เป็นรูปธรรมมากกว่าเรื่องวันไหน
ทุกคนเมื่อกี้เรามาอาบน้ำที่ห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไปทำงาน ที่ห้องเพื่อนต่อค่ะ เป็นอีกงานหนึ่ง คอมวันนี้หนักมาก กูเพิ่งถามมึงเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาว่าอยู่เซเว่นจะเอาอะไรไหมพอกูขึ้นมาถึงปุ๊บ มึงทำอะไรนะ
กูบอกไม่เอา แต่กูไม่ได้อยากจะกินเซเว่นไงกูจะกินปลาร้านข้างๆเบาหวาน เบาเข้มเบามัน บ่กินดีกว่า
ตี 2เกือบตี 3โอ้โห ปากซีดมาก ทุกคนวันนี้เรามี present นะคะ ทุกคนตอนนี้ สถานการณ์ เทำไมหมด
อาจจะสลับกลางวันกับกลางคืนค่ะ โดยการเตรียมตัวเข้านอนในช่วง
กลุ่มต่อไปแล้ว กลุ่มต่อไปแล้ว สู้ๆ present เสร็จแล้วค่ะ
เย้ ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านไปแล้วด้วยดีค่ะทุกคน กินข้าวกันค่ะทุกคน โอ้โห present จนปากซีดเลยอะ
ทอมโสด ฝาก TikTok DXNTXPZ หรือไม่มี Z ไม่มี โสด อยากมีแฟน
กราฟิกที่อยู่บนลายหน้าบัตรสามารถสื่อสารความหมายของเราได้ด้วย
กลัวเจ็บหรือว่ากลัวกราฟเบี้ยว
เช่น ไทยไทยแบบนี้ไทยแบบ สามารถนะไทยแบบไม่ได้
โอ๊ย
อลังการมากอะเป็นลายเส้นอะไรเงี้ยให้มันไทยๆหน่อยก็ได้ หรือถ้าเราอยู่
ทุกคนเรียนคอมกราฟเสร็จแล้ว คนสุดท้ายของห้อง หิวข้าวแล้วก็ง่วงมากไปแล้ว กินข้าวครั้งแรก ไม่ใช่ กินข้าวคนเดียวครั้งแรกในเมืองทองค่ะ ขอบคุณนะที่มานั่งเป็นเพื่อน ทุกคนดู มองไม่เห็นแล้วว่าอันไหนก๋วยเตี๋ยว มีแต่เครื่องปรุงกับ
โยเกิร์ตปีโป้ครีมชีส
มาแล้ว
ไม่เก่งสักครู่นะ
สวัสดีวันพฤหัสค่ะทุกคน ตอนนี้บ่าย 3:30เรากำลังจะลงไปหาซื้ออะไรกิน กี้เอาของขึ้นไปเก็บบนห้องแล้วก็ลงมาทำธุระค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ จะไปกินข้าวแล้ว ทุกคนลืมถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้กินเป็นต้มยำไก่ แล้วก็ดูหนังไปด้วย กินไปครึ่งหนึ่งละ ครึ่งหนึ่งได้ มาเล่นห้องไอทุกคน
안녕하세요. 저는 아이스입니다.おはようございます。私の名前はアイスです。ありがとう。はい。
สวัสดีวันศุกร์วันสุดท้ายของบล็อกค่ะทุกคน วันนี้อากาศหนาวค่ะ ข้าวเช้าวันนี้ค่ะทุกคน สวัสดี
หลายวออีกแล้ว
อ๋อ
รู้เลย คนเดียวเหรอ
ใช่ ไม่ค่อย นั่งปะกินอะไรอ่ะอุ๊ยไก่น่ากินมาก
ไม่ใช่ไก่นะ
ไม่ใช่ไก่หรออะไรอ่ะ
ข้าวโพดปอเปี๊ยะแล้วก็ซาลาเปาไปซื้อมาจากหน้าคอร์สอะ
ตักสิตักเฮ้ยแต่งตัวน่ารักจัง
เมื่อกี้มึงบอกกูแต่งตัวเท่
เออ นั่นแหละเท่กับน่ารักเหมือนกันแหละ
สีตรงข้ามกันมานั่งด้วยกันยานิ เออสองคน
สีคู่ตรงข้าม
สุด
เรียนหนังสืออร่อยมากทุกคน
ๆจริง หนังสือเล่มนี้ดีที่สุด
ความหมายของความดีงามความเจริญงอกงามของวัฒนธรรมช่วงแรกๆแล้วก็ตามความหมายของเจ้าคุณอนุมานราช
เดี๋ยวโดนเรียกแน่
แล้วอย่างที่เพื่อนพูดไปว่าจริงๆขนบธรรมเนียมหรือว่าอะไรแบบนี้มันก็คือการที่ว่า
ทำอะไร
กลับบ้านอีกแล้ว
ไกลปะเนี่ย
กลับบ้านอยู่นั่น นี่ก็กลับ
กลับไปหาแฟน
แฟนที่เป็นหมอฟันโทรมาหากูทั้งคาบเลย
ทุกคนอยู่บนเตียงแล้วเรียนเสร็จแล้วค่ะ คือวันเนี้ยเป็นสุดสัปดาห์ที่เพื่อนกลับบ้านไป 80% เหงามาก หลังจากนอนมาอย่างเต็มอิ่มนะคะ เราจะไปตีแบดกัน
คนเก็บให้เราปะ
มินสู้สู้มินสู้สู้มินสู้สู้ เอ เอ